ขอขยายความนิดหนึ่งว่าเทวนิยมกับอเทวนิยมนี่ตอนนี้อาตมาพยายามขยายเข้าไปจนถึงขั้น มันสุดแล้วนะ ขยายสุดแล้ว ถ้ายังเข้าใจว่าเทวะคือเทวดา มันก็เป็นภพเป็นชาติมันก็เป็นนิรมานกาย ที่คุณนิรมิตขึ้นมาเองว่ามันเป็นอันนั้นเป็นตัวตนนั้นตัวตนอันนี้มันก็เท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่จบหรอกถ้าคุณอย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณเข้าใจว่าเทวะยังมีอะไรอยู่เหมือนก็อย่างศาสนาเทวนิยมเนี่ย พวกนี้เขาไม่จบหรอก เขาก็จะยังมีวิบากวนเวียนอยู่อีกนานับชาติเลยเขาไม่จบง่ายๆเพราะเขาจะทำให้เกิด สุญญตาหรือทำให้เกิด นิพพานไม่ได้ เขาจะทำให้ทำไม่ได้ เขาจะวนเวียนอยู่ในโลกียะเนี่ยสุขทุกข์ทุกข์สุขสุขทุกข์วนเวียนสมบัติผลัดกันชมแย่งมีสุขมีทุกข์มีทุกข์มีสุขอยู่ มันนับชาติไม่ถ้วนเลย นับชาติไม่ถ้วน มันก็เข็ดไม่เข็ด ถ้าเข็ดหน่อยก็ทำตัวยอมแล้วดีขึ้นถ้าคนยอมและคนเสียสละมาก ยอมให้คนเอาเปรียบมากชีวิตคุณต่อไปเกิดชาติต่อไปคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณเอาเปรียบเขาเอาเปรียบเขาเอาเปรียบได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบชาติต่อไปคุณก็ยิ่งเลวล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 ง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง ไกลเรื่องง่ายเรื่องเข้าใจได้แต่คนก็ไม่สำนึก กิเลสมันมอมเมาคนคนก็จะต้องหาทางได้เปรียบทั้งนั้นแล้วก็เอาเปรียบได้ก็ยิ่งนึกว่าตัวเองเจริญนึกว่าตัวเองเป็นใหญ่ นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าโลกอะไรเงี้ย ซึ่งมัน มันน่าสงสารมันก็วนอยู่แค่นั้นเอง แต่พอมาโลกุตระแล้วก็จะเข้าใจ ว่าเทวะนะมันไม่มีตัวตนอะไร จะบอกว่าสัตว์นรกมันก็คู่กันกับเทวะ เท่านั้นเอง เทวะนั่นพยัญชนะมันชัดมากคือ เทวะนี่คือแปลว่าสอง เดวะ หรือเทวะนี่แปลว่าสองทวิสองเทวะสอง ทีนี้ศาสนาพุทธ ก็เรียนรู้ว่าสองคืออะไรสองก็คือมีอัตตาตัวหนึ่งกับความโง่อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่โง่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเอ่อน่าเกลียดอะไรหรอก โง่ก็คือความไม่รู้เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธแม้ต่อให้เป็นศาสดาของเทวนิยม ก็ยังมีตัวอวิชชาคือไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวอัตตาที่ ยึดตัวอัตตาปรมาตมันของตัวเองใหญ่ยิ่ง เป็นแต่เพียงว่าฝากความใหญ่ยิ่งนั้น ไว้ที่พระเจ้า ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไง เป็นความสูงสุดและความสูงสุดเท่าไหร่มี ก็คือศาสดานั่นแหละเป็นผู้มี ผู้เอามา ประกาศเอามาเปิดเผยแต่บอกว่าเป็นของพระเจ้า เท่านั้นเอง คือไม่รู้ตัวตนแม้กระทั่งตัวตนนั่นแหละเป็นผู้เอามาประกาศในของตัวเองมี คุณมีเท่านี้แหละ ศาสดาทุกองค์อะศาสดาเทวนิยมมีเท่านี้แหละ ที่มันก็เยอะจนกระทั่งคนต้องยอมรับ เพราะมันเยอะ พูดจริงๆแล้วของอาตมานี่ก็เยอะ เยอะ ไม่น้อยหรอกพอๆกับศาสดาต่างๆเนี่ย มากกว่าศาสดาเทวนิยมเลยเพราะว่าศาสดาเทวนิยมไม่มีโลกุตระ ของอาตมานี่ก็เยอะ เยอะจนกระทั่งมันประมาณไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้ชั่งน้ำหนักกันไม่ได้หรอกแต่อาตมาขอยืนยันว่าเยอะ เขาไม่รู้ตัวอย่างศาสดาทางเทวนิยมเนี่ย เขาไม่รู้ตัวหรอกและทีนี้ทางนั้นมันตื้นเพราะมันมันมีตัวเขาเองเขาไม่รู้ส่วนสอง แต่เขาแสดงส่วนเดียว ได้มาก คนก็รับส่วนเดียวกันได้มากเขาจึงมีบริวารมาก ส่วนอเทวนิยมนั้นรู้ทำส่วนเดียวได้อเทวะหมายความว่าไม่สองละ ทำเป็นหนึ่งได้เป็นเอกคตาหรือเป็นเอกธรรมได้ เวทนาสองทำให้เป็นเวทนาหนึ่งได้เวทนาหนึ่งก็คือธรรมดาธรรมชาติ ธาตุกระสบสัมผัสประสบสัมผัสแล้วรู้ รู้อันไหนที่เป็นจริงก็คือเป็นจริงไม่มีอะไรเป็นสอง แม้เป็นจริงก็ชัดเจนว่าไอ้นี่ก็คือสิ่งที่ได้อาศัยเท่านั้น ไม่ได้เป็นเราเป็นของเราอะไร ก็ศูนย์ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธทำลายสองจึงเรียกว่าอเทวนิยมเป็นหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้ คนที่ทำเป็นศูนย์ได้จบก็เป็นอรหันต์ ทุกอย่างสัมผัสแล้วคุณก็เป็นศูนย์ได้ทุกอัน แต่อีกหนึ่งนั่นคือ ศูนย์ได้แล้วแต่ก็ต้องมีหนึ่งเพราะคุณยังไม่ตาย คุณยังมีชีวะคุณยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจคุณจะต้องอยู่กับความมีแต่คุณทำไม่มีได้แล้วเพราะฉะนั้นมีหรือไม่มีของคุณเนี่ยเป็น สิริมหามายาแล้ว คุณจะให้เกิดมีก็ได้ไม่ให้มีก็ได้ โดยที่คุณเองคุณ อาศัยอยู่ที่ว่างที่กลางที่ไม่มีแล้วไม่มีผลักไม่มีดูดแล้ว นี่เป็นภาษาอธิบายฟังนะถ้าใครมีสภาวะนี่คนนั้นก็เป็นอรหันต์ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยถ้าใครมีสภาวะชีวิตของคุณอยู่ มันไม่มี จะต้องทุกข์ต้องสุขมันจะไม่ต้องมีต้องผลักต้องดูดอะไรก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงซึ่งก็จะมีน้ำหนักมีดีกรีมีมากมีน้อยมีอะไรแต่ของมันเท่านั้นเอง ซึ่งเราจะ คบหาหรือว่าเราจะร่วมทำงานหรือว่าร่วม สังเคราะห์สัมพันธ์กันเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็จบ